ลิซ่า อัปเดตเพียบ เตรียมเปิดแอป Bubble เซเลน่า โกเมซก็ปลื้ม Bvlgari ยกย่องสุดๆ สวัสดีแฟนๆทุกท่าน วันนี้แอดกลับมาเมาส์มอย เรื่องราวความน่ารักของน้องลิซ่าของเรากันอีกเช่นเคย บอกเลยว่าแค่เปิดหัวเรื่องก็ฟินแล้ว จะรออะไรมาดูกันเลย เริ่มกันที่เรื่องแรกที่บอกได้เลยว่าแฟนคลับลิซ่าห้ามพลาดเด็ดขาด น้องลิซ่าของเรากำลังจะเข้าร่วมแพลตฟอร์ม Bubble แล้วนะทุกคน บอกเลยว่า Bubble ไม่ใช่แอปพลิเคชันธรรมดาธรรมดา แต่เป็นแอปที่ให้ศิลปินสื่อสารกับแฟนๆ ได้เหมือนแชทแบบส่วนตัวเลยจ้า คือน้องลิซ่าจะส่งข้อความถึงแฟนๆ ได้โดยตรง แล้วแฟนๆ ก็สามารถตอบกลับได้ด้วยนะ โอ้ย คิดดูสิทุกคน ถ้าเช้าวันหนึ่งตื่นมา แล้วเจอข้อความจากลิซ่าส่งถึงเรา คืออะไรจะดีต่อใจขนาดนั้น เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับวันที่ 25 กันยายนนี้ ขอบอกว่าแฟนๆ ชาวไทยต้องไม่พลาด มาต่อกันที่เรื่องที่ 2 กับความน่ารักเบาๆ แต่เอฟเฟกต์แรงมากๆ กับเซเลน่า โกเมซ ตัวแม่ตัวมัมแห่งวงการ นี่ไม่ธรรมดาจริงๆ เพราะล่าสุดคุณแม่เซเลน่าได้อัพสตอรี่ในอินสตาแกรมโชว์การฉีดน้ำหอมแบบเก๋ๆ แต่ที่พีคสุดๆ ก็คือ มีเพลง New Woman ของน้องลิซ่า เป็น background อยู่ในสตอรี่นั้นด้วย
Hater gonna serve, but you better swerve. Rapping up my aura. Focus on my mind.
โอ้โห นี่ขนาดตัวแม่ของวงการ ยังมาเล่นกับเพลงของน้องลิซ่าด้วย บอกเลยว่าเอ็นดูน้องลิซ่าของเรามากจริงๆ นี่แอบคิดเล่นๆนะว่า หรือเราจะเห็นการ collab ระหว่างเซเลน่ากับลิซ่าในอนาคตใหม่นะ ใครจะรู้ มาที่เรื่องท้ายสุดของวันนี้กัน ด้วยเรื่องที่น่าภูมิใจของน้องลิซ่า คนเก่งของเรากันอีกแล้วจ้า เรื่องนี้บอกเลยว่าอลังการงานช้าง เพราะเมื่อไม่นานมานี้ อินสตาแกรมของ Bvlgari Official ได้อัปเดตถึงความยิ่งใหญ่ของลิซ่าในฐานะ brand ambassador โดยโพสต์นี้ไม่ใช่แค่ชื่นชมธรรมดา แต่เป็นการยกย่องแบบปังๆ ว่าลิซ่าสามารถถ่ายทอดความอิสระและความสง่างามของเครื่องประดับคอลเลกชัน B01 ได้อย่างยอดเยี่ยม ชนิดที่ว่าใครเห็นก็ต้องว้าว แน่นอนว่าลิซ่าไม่ทำให้ผิดหวัง เธอใส่เครื่องประดับของ Bvlgari ขึ้นปกนิตยสาร Vogue Japan ฉบับเดือนตุลาคม 2024 เรียกได้ว่าการโพสต์นี้เป็นการตอกย้ำอย่างเต็มภาคภูมิ ว่าลิซ่าคือคนที่ใช่สำหรับ Bvlgari แบรนด์หรูระดับโลกที่ไว้วางใจให้ลิซ่ามาเป็นหน้าเป็นตา การที่แบรนด์ใหญ่อย่าง Bvlgari ออกมาชมแบบนี้ ยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าลิซ่าคือสาวที่สามารถเชิดชูความสง่างาม และพลังความเป็นอิสระได้จริงๆ แอดขอเสริมหน่อยนะ นอกจากจะเก่งเรื่องการแสดงความงามแบบสง่าแล้ว ลิซ่าของเรายังมีความเป็นธรรมชาติ และเข้าถึงง่ายอีกด้วย นี่แหละเหตุผลว่าทำไม Bvlgari ถึงมั่นใจว่าลิซ่าจะช่วยเพิ่มมูลค่า และเสริมภาพลักษณ์ของแบรนด์ได้แบบงดงาม ใครยังไม่ได้ติดตาม IG ของ Bvlgari Official ไปตามกันได้เลย แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ สนับสนุนน้องลิซ่าของเราด้วยนะ